สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องที่จะคอยรีวิวของเล่นของ
The Baby Best Toy น้องเบฟ
และของป๊าป๊าปิงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวในส่วนของกล่องสุ่มกันดั้มกันครับน้องเบฟ
ว้าว
ซึ่งกล่องสุ่มกันดั้มในวันนี้ก็คือ นี
นี่นั่นเอง
่ QMSV mini Unicorn Gundam กล่องนี้นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคนส่งมาให้นะครับ โดยที่คนที่ส่งมาให้นั้นเขามีชื่อว่านาดิวนะครับ เป็นเพื่อนป๊าป๊าเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนาดิวทากูลบุญคุ้มนะครับ มาณที่นี้นะครับ ก็ป๊าป๊าปิงก็ถือได้ว่าเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกของช่องเราเลยแล้วกันนะครับ ทิ้งทั้งเอาเองเลยนะ ยังไงเราสองคนต้องขอขอบคุณมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค เรามาดูภาพรวมของตัวกล่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเริ่มให้น้องเบฟเป็นคนแนะนำตัวกล่องให้คุณผู้ชมกันเลย ดีไหม
ดีครับ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเริ่มกันเลยครับ ไปเลยน้องเบฟ เริ่มจากหน้ากล่องกันเลย
แล้วกล่องก็มีเป็นกันดั้มยืนอยู่นะครับ
จะเป็นรูปกันดั้มยูนิคอร์นตัวนี้ยืนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีตรงไหนอีกเอ่ย
นี่ครับ ตรงนี้ก็บอกว่าในกล่องสุ่มเนี่ยมีเวลาเราได้เนี่ยเราได้ตัวอะไรมั่ง ก็ทุกคนเห็นตัวอะไรเอ่ยไหมครับนั่นคือตัวที่หายากนั่นเองครับถึงมีถึง2ตัวเลยนะครับ
มีตัว secret หรือว่าตัวหายากเป็นตัวแห่งความลับนะครับ มีให้เลือกด้วยกัน2ตัวไม่ใช่ให้เลือกสิ ให้สุ่มนะครับ แล้วก็จะมีตัวรูปแบบธรรมดาทั้งหมด 6 ฟอร์มด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า 1 กล่องเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้นว่าเราซื้อมาแล้วเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ และน้องเบฟอยากได้ตัวอะไรครับ
ที่ผมอยากได้เป็นนี่เลยแบนชี
เป็นแบนชี นี่คุณผู้ชมเขาดูหน่อย เป็นแบนชีตัวนี้นั่นเองนะครับ แบนชีนอน ตัวที่มีไซโคเฟรมสีทองใช่ไหมครับ
นะครับสำหรับแบนชีนี่มี2ร่างครับก็คือเป็นร่างสีเหลืองกับร่างสีเขียว
เป็นร่างสีทองกับร่างสีเขียวนั่นเอง ใช่แล้วครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น น้องเบฟมาดูอีกด้านนี้ ให้คุณผู้ชมเขาดูด้วย ด้านนี้เป็นอะไรครับ
ด้านนี้ก็มีเป็นกันดั้มนะครับ เป็นกันดั้มยูนิคอร์นกำลังยืนหันหน้าแล้วก็ยืนหันข้าง ก็ยืนหันหลัง
จะเห็นภาพรวมของยูนิคอร์นตัวนี้ที่อยู่ในกล่องนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้น้องเบฟเริ่มเปิดกล่องแล้วก็เริ่มใช้ซองกันเล
เย
ย
้
มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเบฟเปิดเลย เปิดมาด้านใน เจอกับซองนะครับ มาแบบนี้เลย ด้านในอ๋อมีการ์ดด้วย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับ การ์ดมันจะบอกอยู่ว่าได้ตัวอะไรมาป๊าป๊าเห็นแล้วแหละ นี่ ได้เป็นตัวนี้มานะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าน้องเบฟจะได้ตัวที่น้องเบฟต้องการหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการ์ดของเขานะครับ
ครับ
โอเคไปน้องเบฟลองแกะดู
แกะไม่ได้นะครับ มันจะมีรอยให้ฉีกอยู่นะ มีไหมเอ่ย นี่ไงมีรอยให้ฉีกตรงนี้อยู่เหมือนขนมเลย ปึ๊บ แล้วน้องเบฟเปิดมา
เฮ้
เฮ้ยเป็นยูนิคอร์นสีขาวนั่นเอง
ย
แล้วมีโล่ไหม มีโล่กับปืนไหม
มีแต่เขา
ไม่มีมีแต่เขามาให้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูการ์ดว่าตรงไหม การ์ดก็บอกว่าเป็น ยูนิคอร์นสีขาวนั่นเองนะครับ
แล้วนั่นเองครับ
แล้วก็ด้านหลังของการ์ด อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังของการ์ดก็จะเป็นตัววิธีการประกอบคู่มือการเล่นนั่นเองนะครับ ก็จะเอาตัวเขา มาประกอบรวมกับตัวหัวนั่นเองนะครับก็แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับสำหรับเขาของเขาไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับ แต่ก็แอบกังวลอยู่นิดนึงเหมือนกัน เดี๋ยวป๊าป๊าแอบประกอบเขาให้ดีกว่าไหม
โอเคครับ
น้องเบ๊อ้อออกได้ไหมลูก
ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้เราบอกยังไม่ได้
โอเค มันแอบติดเนาะตัวพลาสติกใช่ไหม
แถมได้ตัวที่ป๊าป๊าอยากได้เลย
ใช่ เป็นตัวที่ป๊าอยากได้พอดีเลย สวยงามเลยนะ เท่เลย เดี๋ยวให้น้องเบฟลอง ประกอบเขาดูนะครับ ได้ไหม เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม มาป๊าฉีกให้ โอเค นี่ก็เป็นเขาของเขานะครับ สวยงาม ไหม อ่ะ ลองต่อเลย
ต่อ
ให้น้องเบฟลองต่อดูเลย นี่ เสร็จแล้
แล
วไหนโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็ว
้ว
ให้เขาเห็นแบบใกล้ๆหน่อย
นี่ครับ
นี่ รายละเอียดสวยงามเลยนะครับ
นี่
แต่ว่าเขาจะแอบยืนยากนิดนึงนะครับ โอเค ยืนได้แล้ว ก็เป็นแต่ตัวฟอร์มอย่างเดียว ไม่มีตัวโล่กับปืนให้นะครับ แต่ก็ถือว่าเท่มากแล้วนะครับ สุดยอดไปเลย เยี่ยมมากเลยนะครับ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างน้องเบฟชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบเลยใช่ไหม
ครับ
ถูกใจไหม
ถูก ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เขาอยากได้แบนชี
ยอดเป็นแบนชีเนาะ แต่ไม่เป็นไรได้เป็นยูนิคอร์นมาก็เท่แล้วเนาะ น้องเบฟก็ชอบแล้วใช่ไหม
ครับ
ป๊าป๊าก็ชอบเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวน้องเบฟจะลองเล่นให้ดูหน่อยไหม ว่าเขาขยับอะไรตรงไหนได้บ้าง เอาไหมครับ
เอาครับ
งั้นน้องเบฟเริ่มเลย เขาทำอะไรได้บ้าง
นี่ครับ
ตรงมือ
ก็สามารถขยับมือได้
ตัวมือก็ขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ระดับเดียวกับหัวเลย
แต่ว่าคือตรงนี้มันก็เอียงแบบนี้ไม่ได้ครับ
จะเอียงไม่ได้นะครับ ใช่ตัวมือเขาจะเอียงไม่ได้เลย
นี่ค่ะ
เอียงได้แต่ตรงหมัดอย่างเดียว
นี่ครับ
เนาะ
นี่ครับ นี่
ใช่
ว่าขาก็แบบขยับได้นิดนึงครับ
ขาก็หมุนได้แค่หันซ้ายหันขวานะครับ แต่จะขยับตัวเข่าแล้วก็ตัวข้อพับด้านบนไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นของที่เน้นเอาไว้ตั้งโชว์สวยๆเท่ๆหล่อๆนะครับ สวยเนาะ
สวยครับ
รายละเอียดเขาทำมาค่อนข้างสวยงามเลยแหละ ป๊าป๊าว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ มา ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยนะครับ ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆอีกทีนึง ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยนะครับ น่ารักเลยทีเดียวนะ มาประกอบการ์ด
ก็เป็นการคู่กันเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เย้
ก็เรียกได้ว่ารีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า QMSV Mini Unicorn Gundam กล่องนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ คุ้มค่ากับตัวราคาของเขาเท่าที่ป๊ารู้นะครับ ถ้าเป็นกล่องเนี่ยเขาน่าจะขายอยู่ที่ 400 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเหมายกแพ็คลังนึงเนี่ย 8 กล่องจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ก็เรียกได้ว่าถูกกว่าเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ซื้อที่ไหนได้บ้าง หากว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะซื้อสามารถซื้อที่ไหนได้บ้าง เท่าที่ป๊าป๊ารู้นะครับน้าดิวเขาซื้อมาจากร้าน D-Toy ร้านนี้ป๊าป๊าโปรโมทให้เลยนะครับ เพราะว่าแอดมินของเขาเนี่ยน่ารักมากเลยนะฮะ เวลาทักไปขอความช่วยเหลือให้เขาหาอะไรให้ เขามักจะช่วยเหลือป๊าป๊าให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ร้าน D-Toy จะอยู่ที่ชั้น 2 เมกาพลาซ่านั่นเอง ถ้าใครสนใจไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ โอเค แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ หากว่าชอบต้องทำไงครับน้องเบฟ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง100,000 sub เร็วๆนี้นะครับ
ถูกต้องเลยนะครับ หากว่าดูแล้วถูกใจก็กดไลค์ หากว่าใช่ก็ช่วยกันกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับ
ก็ให้ถึง100,000 sub เร็วๆนี้นะครับ
ใช่เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย